เรื่องราวของหนุ่มหล่อวัย สามสิบห้า ปี ที่ไม่ยอมแยกตัวออกไปจากพ่อแม่สักที แถมพ่อกับแม่เนี่ยยังประเคนให้เขาทุกอย่างเหมือนกับเด็ก และด้วยความกังวลว่าลูกชายเนี่ยจะไม่โตสักที พ่อกับแม่เนี่ยจึงวางแผนจ้างสาวสวยสุดฮอตมาจีบลูกชายของตัวเอง เพื่อหวังว่าลูกเนี่ยจะยอมย้ายออกจากบ้านหนีตามผู้หญิงไป แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดกับแผนกำจัดลูกแง่ในครั้งนี้ ในภาพยนตร์เรื่อง Failure to Launch จัดฉากรักกำจัดลูกแง่ แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับทิพย์หนุ่มหล่อวัย สามสิบห้า ปี ที่เขากับแฟนเนี่ยกำลังเกี่ยวพาราสีกันที่ร้านอาหาร และเขาก็พาเธอเข้ามาจอยกันต่อที่บ้านของเขา แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพากันขึ้นสวรรค์พ่อของทิพย์เนี่ยก็เปิดประตูเข้ามาเฉยเลย เธอเนี่ยก็ตกใจ แถมพ่อยังเรียกชื่อแฟนของเขาผิดอีกต่างหาก พอพ่อออกไป เธอเนี่ยก็ถามกับเขาว่านายเนี่ยยังอยู่บ้านกับพ่อแม่อีกเหรอ เขาเนี่ยเลยถามกลับว่ามันเนี่ยเป็นปัญหาหรือไง ก่อนจะชวนกันเล่นจำจี้ ตัดมาที่พ่อกับแม่ของทิพย์ทั้งคู่เนี่ยก็นอนฟังเสียงลูกทะเลาะกับแฟน แม่เนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยโดนทิ้งไปนับไม่ถ้วนแล้ว พ่อเนี่ยก็พูดเสริมไปว่าโดนทิ้งขนาดนี้ก็ยังไม่ย้ายออกไปสักที เช้าวันต่อมาทิพย์เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอย่างอารมณ์ดี เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แถมเขาเนี่ยยังทำตัวเหมือนเด็ก มีแม่คอยทำให้ทุกอย่างเลยครับ พ่อเนี่ยก็บอกแม่ที่ตามใจลูกจนทำให้ลูกเนี่ยไม่โตสักที ต่อมาทิพย์เนี่ยก็มาเล่นโยคะกับเพื่อน เพื่อนก็ถามว่าเลิกกับแฟนแล้วเหรอ ทิพย์เลยเล่าว่าเธอเนี่ยเพิ่งบอกเลิกเขาเมื่อคืน เพราะรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านกับพ่อแม่ และพวกหนุ่มๆเนี่ยก็มานั่งคุยกันต่อ เรื่องที่ยังอยู่กับครอบครัว แต่ละคนเนี่ยก็มีเหตุผลที่ไม่ยอมย้ายออกจากบ้านสักที ทิพย์เนี่ยก็บอกเพื่อนว่าให้ตายยังไงเนี่ยเขาก็ไม่มีทางย้ายออกมาแน่นอน ตัดมาที่ฝั่งผู้ใหญ่กันบ้าง พวกเขาเนี่ยก็ได้คุยกันเรื่องลูกๆ บางบ้านเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยชอบให้ลูกชายอยู่บ้านด้วยกัน แม่ของทิพย์เนี่ยก็เห็นว่าเพื่อนบ้านคู่นี้เนี่ยดีดาเป็นพิเศษ ทั้งคู่เนี่ยเลยบอกว่าตอนนี้ลูกชายของเขาเนี่ยย้ายออกไปได้สองเดือนแล้ว แม่เนี่ยเลยถามว่าคุณเนี่ยทำยังไงให้ลูกเนี่ยยอมย้ายออกไป เพื่อนบ้านเนี่ยเลยบอกว่าเป็นเพราะลูกของเขาเนี่ยเจอสาวสวยไงล่ะพ่อเลยรีบสวนกลับว่าเจ้าทิพย์เนี่ยก็เจอสาวทุกอาทิตย์ แต่ก็ไม่เห็นย้ายออกไปไหนเลย เพื่อนบ้านเนี่ยเลยพูดขึ้นมาว่าเป็นเพราะเขาเนี่ยยังไม่เจอคนที่ใช่ยังไงล่ะ ต่อมาพ่อกับแม่เนี่ยก็พาทิพย์มาช่วยเลือกเก้าอี้ที่ร้าน และพ่อเนี่ยก็ส่งซิกให้ทิพย์มองสาวสวย ที่เธอเนี่ยมีชื่อว่าพอลล่า ทิพย์เนี่ยก็สนใจในตัวเธอ เลยเดินเข้าไปแนะนำตัว และทั้งสองเนี่ยก็ทำการนัดแนะเดทกันในครั้งต่อไป ต่อมาพอลล่าเนี่ยก็กลับบ้านมาหารูมเมทที่มีชื่อว่าคิด คิดเนี่ยก็เล่าว่าวันนี้เนี่ยมีหนุ่มคนนึงมาชวนเธอเดท พอลล่าเนี่ยเลยเล่าบ้าง ว่าเธอเองเนี่ยก็มีหนุ่มมาจีบเหมือนกัน และภาพเนี่ยก็ตัดมาที่พอลล่ากับพ่อแม่ของทิพย์โดยทั้งสามเนี่ยก็มาร่วมมือกัน วางแผนให้ทิพย์เนี่ยย้ายออกจากบ้าน พอลล่าเนี่ยเธอก็ยืนยัน ว่าเธอเนี่ยจะทำให้ทิพย์ย้ายออกไปได้แน่นอน พ่อเนี่ยเลยถามเรื่องกิจกรรมบนเตียง ว่ามันเนี่ยจะเกิดขึ้นไหม พอลล่าเลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยมีเซ็กกับลูกค้าเลยสักคน แม่ก็เลยถามว่าพวกเธอมีอะไรต้องทำบ้างพอลล่าก็เสนอไปว่าให้เพิ่มงานบ้านให้ทิพย์เยอะๆไปเลย และสุดท้ายเธอเนี่ยจะทำให้เขายืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้ วันต่อมาทิปเนี่ยก็ได้ชวนเพื่อนกับหลานมาเล่นเกมที่บ้านของเขาในตอนนั้นแม่เนี่ยก็เข้ามาบอกว่าเธอเนี่ยจะออกไปข้างนอกเขาเลยถามแม่ว่าข้างล่างนะมีของกินเหลืออยู่บ้างไหมแม่เลยบอกว่าให้เขาเนี่ยไปซื้อกินเองแถมแม่เนี่ยยังสั่งงานบ้านเขาอีกเพียบทิปกับเพื่อนเนี่ยก็งงว่าทำไมแม่เขาเนี่ยถึงเปลี่ยนไปไม่ตามใจเขาเหมือนเคยจากนั้นทิปกับพอลล่าเนี่ยก็มาเดทกันบนเรือยอชต์ระหว่างที่พอลล่าเนี่ยกำลังทานอาหารอยู่เขาเนี่ยก็เอาอาหารของเธอโยนทิ้งไปก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแค่นายหน้าขายเรือและเจ้าของเรือเนี่ยก็กำลังเดินมาทางนี้แล้วด้วยเท่านั้นแหละเจ้าของเรือเนี่ยก็ต่อว่าเขาที่เอาอาหารมากินบนเรือพอลล่าได้เห็นเนี่ยเลยช่วยเขาโดยการทำท่าทีสนใจจะซื้อเรือลำนี้เจ้าของเรือเนี่ยก็เชื่อเลยใช้ให้ทิปเนี่ยวิ่งตามไปเสนอขายกับเธอ วันต่อมาเดโมเนี่ยก็ถามเพื่อนว่าเขาเนี่ยจะเดทกับพอลล่าต่อหรือเปล่าทิปเลยบอกว่าเขาเนี่ยจะเดทกับเธอต่อแน่นอนแต่เพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่ายังไงคงไม่รอดถ้าเธอเนี่ยได้รู้ว่าเขาเนี่ยอยู่กับพ่อแม่ ต่อมาพวกหนุ่มๆเนี่ยก็ไปปั่นจักรยานลงเขาด้วยกันแต่ในตอนนั้นเดโมเนี่ยก็แวะเอาถั่วให้กระรอกกินพอทิปเห็นเนี่ยเลยขอลองเอาช็อกโกแลตให้มันกินบ้างแต่ว่ามันเนี่ยก็กัดเขาไม่ปล่อยเลย วันต่อมาทิปเนี่ยก็ได้มาหาพอลล่าที่บ้านจนได้เจอกับคิดไม่นานพอลล่าเนี่ยก็มาพอดีทั้งคู่เนี่ยเลยไปเดทกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นทิปที่มือเจ็บเนี่ยก็คีบปลาหมึกไม่ได้สักทีจนตะเกียบเนี่ยมันดีดปลาหมึกไปโดนโต๊ะข้างๆเต็มๆแถมเขาเนี่ยจะกินแต่ละคำก็ลำบากเหลือเกินหลังจากนั้นทิปเนี่ยก็มาส่งพอลล่าที่บ้านระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังจุ๊บกันคิดเนี่ยก็ออกมาไล่นกขัดจังหวะทั้งคู่ไว้ซะก่อนและก่อนที่พอลล่าเนี่ยจะเข้าบ้านไปเธอเนี่ยก็จุ๊บทิปเบาๆไปทีนึงทิปเนี่ยก็รู้สึกขาดตอนเพราะเธอเนี่ยไม่ได้ชวนเขาเข้าบ้าน วันต่อมาพอลล่าเนี่ยก็ได้โทรมาร้องไห้กับเขาพอทิปมาหาเธอเธอเนี่ยก็ปล่อยโฮออกมาว่าหมาของเธอเนี่ยป่วยหนักเขาที่เห็นเธอเสียใจเนี่ยก็ปลอบใจเธออย่างเงียบๆพอลล่าเลยบอกว่าเธอเนี่ยขออยู่กับหมาเพียงลำพังก่อนแต่ที่ไหนได้เธอกับหมอเนี่ยก็เตรียมกันไว้นั่นเองครับ ต่อมาทิปเนี่ยก็พาเพื่อนๆของเขามาให้พอลล่าได้รู้จักและทิปเนี่ยก็สอนพอลล่าเล่นบีบีกันพอลงสนามจริงแอคเนี่ยก็ได้หันไปเห็นคิดและเหมือนจะหลงเสน่ห์ของเธอจนเขาเนี่ยถูกยิงเต็มๆแอคเลยเดินเข้าไปทักทายเธอแต่ว่าคิดเนี่ยก็ไม่สนใจเขาเก็บข้าวของเดินหนีเข้าไป ตัดมาที่ในสนามซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่พอลล่าคนเดียวแล้วและเธอเนี่ยก็คว้าชัยชนะให้ทีมมาได้เฉยเลยจนทิปเนี่ยภูมิใจในตัวเธอแบบสุดๆจากนั้นพอลล่ากับคิดเนี่ยก็เดินมาดูเชิงผู้ชายว่าเขาเนี่ยคิดยังไงกับพวกเธอคิดเลยถามว่าเราเนี่ยจะไปจากที่นี่กันได้หรือยังพอลล่าเลยบอกว่าถ้าหนึ่งในสามคนพยักหน้าเนี่ยแปลว่าเราทำสำเร็จและทั้งสามคนเนี่ยก็พากันพยักหน้ามาทางเธอรัวๆต่อมาทิปเนี่ยก็พาพอลล่ามาเดทด้วยการนั่งเรือชมวิวก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะมานั่งคุยกันพอลล่าเนี่ยก็ยุแยงให้ทิปเนี่ยซื้อเรือทิปก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากติดหนี้อย่างอ้างว้างพอลล่าเนี่ยเลยรีบพูดว่าใครเนี่ยบอกว่าเขาจะอ้างว้างกันล่ะก่อนเธอเนี่ยจะโน้มตัวไปจุ๊บหว่านเสน่ห์ใส่เขา เย็นวันนั้นคิดเนี่ยก็แซวเพื่อนที่เธอเนี่ยดูมีความสุขเป็นพิเศษพอลล่าเนี่ยก็ชมทิปให้เพื่อนฟังว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆคิดเลยบอกว่าพอลล่าเนี่ยเริ่มมีใจให้เขาแล้วใช่ไหมแต่พอลล่าเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยเอาคนอย่างทิปอยู่แน่นอน วันต่อมาทิปเนี่ยก็พาพอลล่ามาที่บ้านของเขาพ่อกับแม่ที่เห็นพอลล่ามาที่นี่ก็เลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูกพ่อเลยรีบเดินหนีออกไปส่วนทิปเนี่ยก็หาข้ออ้างเดินตามพ่อไปแม่เลยบอกพอลล่าว่าการที่ทิปเนี่ยพาผู้หญิงมาที่บ้านแปลว่าเขาเนี่ยกำลังจะทิ้งเธอเหมือนผู้หญิงคนที่ผ่านมาพอลล่าเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกและบอกว่ามันเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับเธอหรอกจากนั้นพอลล่ากับทิปเนี่ยก็มาเล่นจำจีกันข้างบนทิปเนี่ยก็บอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยอาจจะได้ยินพวกเราก็ได้นะ เช้าวันต่อมาพอลล่าเนี่ยก็รีบลบเพราะกลัวพ่อกับแม่ของทิปเนี่ยจะไม่เห็นเธอส่วนพ่อกับแม่เนี่ยก็ออกมาเจอเธอเต็มๆเธอเลยหน้าเหรอใส่พวกเขาและบอกว่าพวกคุณน่ะควรภูมิใจในตัวลูกชายของตัวเองบ้าง จากนั้นพอลล่าเนี่ยก็มาหาคิดและบอกว่าเธอเนี่ยจะซื้อของเพื่อไปเดทกับทิปและคิดเนี่ยก็ได้รู้ว่าเธอเนี่ยเผลอไปมีอะไรกับลูกค้ามาแล้วแน่ๆแต่พอลล่าเนี่ยก็พยายามแถว่าเธอเนี่ยแค่ลองเปลี่ยนแผนเฉยๆคิดเนี่ยก็ไม่เชื่อเพราะคิดว่าเธอเนี่ยคงมีใจให้ลูกค้าแน่ๆต่อมาพอลล่าเนี่ยก็มารับงานลูกค้าอีกคนจนแอคเนี่ยก็ได้มาเห็นเธอที่จับมือถือแขนกับผู้ชายอยู่และพอชายคนนี้ลุกไปแอคเนี่ยเลยเดินเข้ามาหาเธอเขาก็บอกว่าพอลล่าเนี่ยทำให้เขาต้องตกที่นั่งลำบากพอลล่าเนี่ยเลยถามกลับว่าเขาเนี่ยจะทำยังไงกับเธอ จากนั้นแอคเนี่ยก็มาหาคิดที่บ้านแต่เธอเนี่ยก็ปิดประตูใส่หน้าเขาเธอเนี่ยก็บ่นพอลล่าที่ยัดเยียดผู้ชายห่วยๆให้เธอแอคที่ยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยก็ได้ยินเต็มๆเลยครับสุดท้ายคิดเนี่ยก็ต้องยอมช่วยเพื่อนด้วยการออกไปเดทกับเขาแอคเนี่ยก็ถามกับเธอว่าพอลล่าเนี่ยเคยสับสนกับงานบ้างหรือเปล่าคิดเนี่ยเลยขอโทษที่เธอเนี่ยปิดประตูใส่หน้าเขาก่อนจะบอกว่านกเนี่ยมันร้องจนเธอไม่ได้นอนเลยแอคเนี่ยก็เลยบอกว่าบ้านเขาเนี่ยมีปืนลมสำหรับยิงนก ในคืนนั้นทั้งสองเนี่ยก็เอาปืนลมมาคอยยิงนกที่บ้านของคิดและทั้งคู่เนี่ยก็ได้โอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้นก่อนที่นกเนี่ยมันจะบินมาขัดจังหวะแอคเนี่ยเลยยิงใส่มันเต็มๆแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็เกิดสงสารมันขึ้นมาเลยไปเอานกมาผายปอดจนในที่สุดมันเนี่ยก็ตื่นขึ้นและบินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนแอคกับคิดเนี่ยก็จัดหนักกันเต็มที่เลยครับ ตัดมาที่พอลล่าเธอก็มาดูการแข่งขันกีฬากับหลานของทิปแต่พอทิปลุกไปเดโมเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ใช่หลานของทิปแต่ว่าเขาเนี่ยคือลูกติดจากคู่หมั้นของเขาที่เสียไปแล้วเท่านั้นแหละท่ามกลางเสียงตื่นเต้นของกองเชียร์พอลล่าเนี่ยกลับเงียบกริบ จากนั้นเธอก็รีบมาบอกเพื่อนเรื่องลูกเลี้ยงของทิปแต่ในตอนนั้นแอคที่เข้าห้องน้ำอยู่เนี่ยก็เดินมาขัดจังหวะพวกเธอพอดี ตัดมาที่ทิปเดโมเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยบอกความจริงกับพอลล่าไปแล้วแถมเขาเนี่ยยังเล่าเรื่องอาชีพของพอลล่าอีกด้วยเดโมเนี่ยยังเล่าต่อว่าเขาเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนกับพอลล่าเนี่ยจะเคลียร์กันได้เหมือนเดิม เย็นวันต่อมาทิปเนี่ยก็ลงมือเข้าครัวด้วยตัวเอง หลังจากทำอาหารเสร็จเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นมาขอบคุณกับครอบครัว ก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับพอลล่า พ่อกับแม่เนี่ยก็ดีใจกันใหญ่เลย แต่ที่ไหนได้ทิปเนี่ยกลับบอกว่าเขาเนี่ยจะทุบห้องเพิ่ม และจะเอาพอลล่าเนี่ยมาอยู่ที่นี่ด้วย เหมือนซะไม่มีพ่อกับแม่ที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับช็อกเลยครับ เกือบจะดีอยู่แล้วเชียว ก่อนทิปเนี่ยจะอารมณ์เสีย และบอกว่าเขาเนี่ยรู้เรื่องที่พ่อเนี่ยจ้างเธอมาเดทกับเขา เขาเนี่ยก็บอกก่อนจะเดินไป ว่าถ้าอยากให้เขาไปนักเนี่ยเขาก็จะไป พอลล่าเนี่ยก็วิ่งตามเขาออกไป แต่เขาเนี่ยก็ไม่ฟัง และยื่นเงินให้เธอก่อนจะไล่เธอลงจากรถไป หลายวันต่อมาพอลล่าเนี่ยก็ได้เอาเงินมาคืนให้กับพ่อแม่ของทิปและบอกว่าเธอเนี่ยเอาแต่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไม่หยุดเลย แม่เนี่ยเลยพูดแทรกขึ้นมา ว่าพอลล่าเนี่ยกำลังรักลูกชายของเธออยู่ ตัดมาที่ทิปที่เขานั้นก็ได้ตกหน้าผาเพื่อเลยปลุกเขาขึ้นมา จนทั้งสามเนี่ยก็ได้เปิดอกคุยกัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอคไม่ได้เกาะแม่กิน เขาเนี่ยซื้อบ้านต่อจากแม่แล้วต่างหาก ส่วนเดโมเนี่ยก็เลือกที่จะเป็นนักเดินทาง และจะกลับไปบ้านเมื่อมีโอกาส ฟังอย่างนั้นเนี่ยทิปเลยกลับมาที่บ้านของตัวเอง เขาเนี่ยก็ได้เจอกับพ่อที่ยืนโป๊เปลือยอยู่ พ่อก็เลยบอกว่านี่มันบ้านของเขา เขาเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ ทิปเลยบอกพ่อว่าเขาเนี่ยแค่แวะมาเอาของเฉยๆ จากนั้นเขาเนี่ยก็มาหาแม่ที่ทำงานบ้านอยู่ ทั้งสองเนี่ยก็ได้ลำลากัน ที่ลูกเนี่ยต้องย้ายออกไปอยู่ตามลำพังสักที แม่เนี่ยเลยถามก่อนเขาจะไป ว่าลูกเนี่ยจะคิดถึงแม่ใช่ไหม จากนั้นแม่เนี่ยก็เรียกคนสนิทของทิปทั้งหมดมาที่บ้าน เพื่อวางแผนให้เขากับพอลล่าเนี่ยได้สมหวังกัน ตัดมาที่พอลล่า เธอเนี่ยก็มาลาคิดก่อนจะย้ายกลับบ้านเกิด คิดเนี่ยเลยบอกว่าเธอเนี่ยจะขอไปส่งพอลล่าที่สนามบินแล้วกัน แต่ว่าเธอเนี่ยก็พาพอลล่าแวะมาที่บ้านของแอ็กก่อน จากนั้นก็เป็นไปตามแผน พวกเขาเนี่ยก็ขังพอลล่าไว้ในห้อง และเขียนบอกให้เธอเนี่ยดูอะไรบางอย่างในตู้ พอเปิดประตูไป เธอเนี่ยก็ได้เจอกับทิปที่ถูกเพื่อนเนี่ยมัดไว้ทั้งตัว และทุกคนเนี่ยก็นั่งดูกล้องวงจรปิด ว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาดีกันหรือเปล่า แต่ทุกคนในร้านเนี่ยก็จุน จนแอ็กเนี่ยต้องมาฉายมันขึ้นจอใหญ่ไปเลย มาที่พอลล่า เธอเนี่ยก็สารภาพกับทิปว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอหลงรักเขาจริงๆ ส่วนทิปที่คิดอยู่นานเนี่ยก็เลื่อนเก้าอี้เข้าไปใกล้ๆเธอ เธอเลยถามกับเขาว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือให้สนุก หรือมาคบกับเธอ เขาเลยบอกว่าเราสองคนเนี่ยทำที่เหลือให้มันสนุกก็ได้นี้ ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะจูบกัน ส่วนคนที่ดูอยู่เนี่ยก็พากันเฮลั่นเลยครับ หลายวันต่อมาทิปเนี่ยก็ซื้อเรือจริงๆ และให้พอลล่าเนี่ยเป็นคนบังคับเรือ แต่ผ้าใบเรือเนี่ยก็ฟาดเขาจนตกน้ำไป และทิปเนี่ยก็เจอโลมาตัวหนึ่ง เขาเนี่ยก็กลัวมาก เพราะเคยถูกมันกัดนั่นเอง แต่ครั้งนี้เนี่ยมันกลับเล่นกับทิปอย่างน่ารัก พอลล่าที่เห็นเนี่ยก็ร้องว้าวออกมา ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก ดาว และอย่าลืมกลกตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ